สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอพลังมู ช่องแห่งการทำนายดวงและให้คำแนะนำที่ดีต่างๆในการดำรงชีวิต การทำนายดวงจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลัก และอิงจากตำแหน่งดวงดาวต่างๆ พร้อมกับการเปิดไพ่เสริมเพื่อความแม่นของดวงในแต่ละราศี หากกัลยาณมิตรท่านใดชอบในการทำคลิปของแม่หมอพลังมู และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อตัวท่านและผู้อื่น ช่วยกันสนับสนุนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปฟังเลยจ้า ราศีกันย์เป็นราศีที่หกของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของราศีกันย์ก็คือหญิงพรหมจรรย์ชาวราศีกันย์เป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่นและมีน้ำใจ เป็นคนใจดีและเต็มเปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้นในการช่วยเหลือเพื่อนและคนรอบข้างในทุกเรื่อง พวกเขามีความขยันและมุ่งมั่น มักจะทำสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนและคนรอบข้างเสมอ ชาวกันย์เป็นคนใจเย็นและมีความอ่อนโยน บางครั้งพวกเขาอาจดูเป็นคนขี้อายบ้างข้อเสียคือชาวราศีกันย์ค่อนข้างที่จะเป็นคนอ่อนไหวง่ายและถึงกับอ่อนแอในบางเรื่อง บางครั้งก็แสดงออกว่ามีความมั่นใจ แต่ในจิตใจจริงๆก็มีความหวาดกลัว บ่อยครั้งชาวกันย์เป็นคนที่เอาใจยากเอาแต่ใจตัวเองอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะไม่ชอบคำตำหนิติเตียนของใครต่อใครที่มีต่อตนเอง สำหรับดวงชะตาของชาวราศีกันย์ที่ผ่านมาย่อมส่งผลต่อการเจอปัญหาต่างๆ มีทั้งโอกาสและจุดเสื่อม หากวางแผนชีวิตไม่ดี ย่อมมีผลเสียให้ชีวิตเข้าสู่จุดตาย โดยการตายในที่นี้เป็นการตายจากสิ่งเดิม เช่นย้ายเปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนความสัมพันธ์ของครอบครัว บางคนถึงกับบ้านแตก แยกทางกับคนรักมีความผิดหวังในสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ เกิดความคาดหวังในสิ่งต่างๆจนตนเองเป็นทุกข์ หลังวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นระยะเวลาหนึ่งปีครึ่ง จะเกิดจุดเปลี่ยนแปลงในการสิ้นสุดในบางสิ่ง เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ ทำในสิ่งใหม่ แล้วจะเกิดผลลัพธ์ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ ได้ลาภผลอย่างไม่คาดคิด เริ่มขยับตัวและเดินหน้าตามจังหวะที่ควรจะเป็น การติดต่อเจรจาต่างๆเป็นไปอย่างรวดเร็ว มีความคล่องตัว ราบรื่นในการติดต่อทำสัญญาต่างๆ อีกทั้งเป็นจังหวะที่ตนเองจะมองหาเป้าหมายและความสำเร็จในสิ่งที่ทำ ดาวเจ้าเรือนการเงิน โคจรดีในเรือนลาภะ มีตำแหน่งราชาโชค ส่งผลให้การลงทุนมีผลกำไร ขยับขยายเติบโตในเรื่องของรายได้ มีโชคลาภจากการเสี่ยงดวงไปจนถึงช่วงเดือนถัดไป ในเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของความเหนื่อย จบเคราะห์ เรียกว่าเป็นข่าวดีส่งท้ายปีเลยก็ว่าได้ สำหรับชาวราศีกันย์ ต่อจากนี้ดวงจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี ได้โชคลาภก้อนโตก่อนสิ้นปี เร่งเสริมบุญบารมี ร่วมสร้างบุญกุศลเป็นนิจ ผลแห่งกรรมดีจะส่งผลต่อดวงชะตา พลิกผันเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืน เตรียมรับข่าวดี ได้รถใหม่ บ้านใหม่ การงานเติบโต ค้าขายรุ่งเรือง นับเป็นราศีที่ดวงเศรษฐีจับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณให้โชคก้อนใหญ่ ช่วงสิ้นปี เรื่องร้ายๆจะผ่านพ้นไป ชีวิตใหม่จะดีขึ้น ทุกอย่างจะเข้าที่ลงตัว และประสบผลสำเร็จ ความรักจะสมหวังดังใจ คนโสดเสน่ห์แรง จะมีคนเข้ามา คนมีคู่ ความรักจะหวานฉ่ำโรแมนติก คู่ครองที่หาเงินเก่ง จะทำให้เราสุขสบาย จะตกถังข้าวสาร เพราะมีคนเมตตาอุปถัมภ์ เคราะห์ป่วยที่มี กำลังจะก้าวผ่าน สิ่งที่ลงมือลงแรงไว้ จะไม่เสียเปล่า หลุดพ้นสิ่งไม่ดี คนไม่ดีออกจากชีวิต จะได้พบความสงบที่แท้จริง ความสุขที่ใฝ่หาและพบเจอกัลยาณมิตรที่ดี ช่วงนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียกหา จะได้เดินทางไกลไปทำบุญ ไปกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณ เพื่อบนบานขอพร ได้ของมงคลมามูเสริมดวง ท้าวเวสสุวรรณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเมตตา จะมาช่วยลูกหลานให้มีเงินมีทอง เปิดทางให้การงานรุ่งเรือง จะพาลาภลอยมาหาคุณ ท่านจะอุ้มชูลูกหลานให้ได้ดีทุกคน ศัตรูคิดร้าย จะแพ้ภัยตัวเอง อดีตที่แย่ๆจะลบหายไปจากเรา มีแต่ความสุข ความสวยหล่อ และความรวยจะอยู่กับเราตลอดไป หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร เพราะโชคใหญ่กำลังมา อานิสงส์ผลบุญจะส่งผลให้มีโอกาสดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ถึงมีอุปสรรคเข้ามา ก็จะคลี่คลายได้โดยเร็ว ถือเป็นช่วงที่ดีของชาวราศีกันเลยทีเดียว การสร้างคลื่นแห่งบุญขึ้นนั้น สามารถล้างวิบากกรรมได้ แต่คุณต้องตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมความดี ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะดลบันดาลช่วยเหลือให้ท่านพ้นเคราะห์กรรมได้แน่นอน เต่าสี่หัว จะนำพาความสุข โชคลาภ และความเจริญมาสู่ท่าน หากใครเปิดมาเห็นคลิปนี้ ท่านจะโชคดีตลอดไป ให้คุณพิมพ์มาในคอมเมนต์ว่า ฉันอยู่ในคลื่นแห่งบุญของพลังจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขียนคำปรารถนาลงไป อย่าลืมแทนตัวเองด้วยชื่อจะช่วยให้สมหวังได้ง่ายยิ่งขึ้น และกล่าวขอบคุณ หลังจากนี้ ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะพลังงานของคุณจะเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะจัดสรรทุกอย่างตามที่คุณปรารถนา สิ่งใดที่คุณอยากได้คุณจะได้ทั้งหมด ในท้ายคลิปนี้ แม่หมอขออวยพรให้ชาวราศีกันทุกท่าน มีชีวิตที่มั่นในบุญทานศีลภาวนาและกุศลทั้งปวง บังเกิดปัญญาเป็นเลิศ มีปฏิภาณไหวพริบ ทำกิจการการค้ามีกำไร การงานรุ่งเรืองมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต หากรับราชการ ผู้บังคับบัญชาเมตตา บริวารเกื้อกูล เจริญด้วยยศเกียรติเดชอำนาจบารมี มีแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีโชคลาภ มีความรักสมหวัง ครอบครัวมีความร่มเย็นเป็นสุข ขอให้ชาวราศีกันทุกท่าน เป็นที่รักแก่มนุษย์และเทพยดา สมณชีพราหมณ์และนักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลาย เปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดี พ้นจากโพยภัย ภัยพิบัติ พ้นจากราชภัย โจรภัย อัคคีภัย อุทกภัย วาตภัย แผ่นดินไหว สึนามิ พ้นจากคุณไสยอวิชชา ยาพิษ มนต์ดำ ภูตผีปีศาจ และดาวร้าย ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงคุ้มครองประทานพร พิทักษ์รักษา ให้สิ่งที่ตัวท่านได้อธิษฐาน จงสำเร็จสำฤทธิ์ผล ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญการทำนายดวงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนและมีหลายแนวทางการทำนายแต่ละแนวทางก็มีวิธีการทำนายแตกต่างกันออกไป และเป็นเพียงการบอกเฉพาะทางเดียวเท่านั้นการตัดสินใจและการดำเนินชีวิตของแต่ละบุคคลนั้นยังขึ้นอยู่กับตัวเองดังนั้นการใช้คำทำนายดวงราศีเพื่อตัดสินใจสำคัญในชีวิตต้องเป็นไปในทางที่รอบคอบและอย่างมีสติปัญญา